โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน marker เอ๊ะ find the marker สิเออ อันนี้เออ วันนี้เราจะพามาหา glitch marker นั่นเอง มันเป็นระดับยากนะทุกคน คือ อันนี้อันนี้ไม่รู้ แล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ตรงที่มันเป็นเหมือนล่องหนน่ะ มาตรงนี้แล้วเราก็เดินไป ไปเรื่อยๆเลย นี่ลงไปอ่ะอ่ะเอาเราเราเลยอ่ะเราเลยเราทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปกันใหม่ โอเค ตรงภูเขานะทุกคนตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ขึ้นตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ไปตรงนู้น ตรงนี้ทุกคน แล้วเราก็เดินไปเลย เอ๊ะนี่อันนี้ก่อน เราก็เล็งให้มันตรงนี้ โอเค อุ้ย ยากจัง เอ้า เอ้ย โอ้ ไม่ทันอ่ะ อีกแล้ว นี่โอ้โห เฮ้ย เกือบแล้วไปดูไปดู โอ้โห ไอ้ไอ้สีเขียวมันเร็วอ่ะ ไอ้สีแดงเร็วสิ เราต้องกะจังหวะให้มันตอนมันมาทางซ้ายอ่ะ เราก็ขึ้นไปเหยียบแล้วก็ไปสีเขียว เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้แล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ ได้แล้ว แล้วก็รอให้สีฟ้ามันมา เอ้า เราเบื่อกับไอ้สีแดงเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เย้ ในที่สุด สีชมพูสีชมพูอ้าว อ้าวเฮ้ย รู้สึกไม่ไหวอะแต่เราต้องเอา glitch marker ให้ได้เป็นของระดับยาก และ สีสันสดใสดูดีมากๆถ้าพี่เอาได้แล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามันดียังไงมันเจ๋งมาก นี่ ขึ้นอันนี้อันนี้สีชมพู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 เอ้า ไม่นะ อืม ไป เมื่อกี้คิดทบทวนอยู่ว่าจะไปดีไหม โอ้ย ไป ต้องเอาให้ได้ ไม่ว่าจะไม่ได้หรือไอไอยังไงอะต้องเอาให้ได้ ตายแล้ว เออเอา เย่เย่ ได้แล้ว โอ้ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เหลือสีชมพู อ้าวตกอ่ะ เราเริ่มชำนาญแล้ว เราเริ่มชำนาญแล้ว ชำนาญในการปีน อืม แล้วก็กระโดดตรงไปสีฟ้า สีน้ำตาล สีส้มๆอ่ะ เออ สีชมพู สีชมพู ไปเลย ไปเลย แล้วก็เราก็ไปจนตรงนี้ นี่ และเราก็ได้ glitch marker มาแล้ว งั้นสำหรับวันนี้ ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้